วันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปในการพระราชพิธีวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโดยเสด็จด้วย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชา พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาศิลา แล้วทรงศีล ประธานสงฆ์ถวายศีล พระสงฆ์ถวายศีล พระสงฆ์สิบรูปเจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถไปยังปราสาทพระเทพบิดร ทรงประกอบพิธีประดิษฐานและสมโภชพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระบรมราชานุสรณ์ โดยพระบรมรูปมีขนาดความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร และมีความสูงฐาน เจ็ด เซนติเมตร หล่อด้วยบรอนซ์ในฉลองพระองค์บรมราชภูสิตาภรณ์ ในการนี้ทรงพระสุราย ทรงเจิมพระสุพรรณบัตรจารึกคำถวายราชสดุดี และดวงพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงบรรจุพระสุพรรณบัตรจารึกคำถวายราชสดุดี และดวงพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ฐานพระบรมรูป ทรงพระสุราย ทรงเจิม และทรงคล้องพวงมาลัย ที่ฐานพระบรมรูป ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ทรงกราบถวายบังคมพระบรมรูป สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หล่อพระบรมรูปพระมหากษัตริย์ ลักษณะเหมือนพระองค์จริง รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สี่ ประดิษฐานไว้บนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของบุรพมหากษัตริย์ ครั้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้อัญเชิญไปประดิษฐานยังพระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาท ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยยี่สิบห้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญไปณพระที่นั่งศิวาลัยมหาปราสาท ครั้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมกับอัญเชิญพระบรมรูปพระมหากษัตริย์ห้ารัชกาลมาประดิษฐานที่ปราสาทพระเทพบิดร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรียกวันนี้ว่าวันจักรี โดยพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระบรมรูปรัชกาลก่อนสืบเนื่องต่อกันมาถึงปัจจุบัน จากนั้นเสด็จออกจากปราสาทพระเทพบิดรไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงปราบดาภิเษกเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นปฐมบรมกษัตริย์แห่งบรมราชจักรีวงศ์เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า และทรงสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองและทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานาประการอันเป็นรากฐานที่มั่นคงให้ประเทศชาติมีความเจริญรุ่งเรืองสืบมาจนถึงปัจจุบัน